ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ GE New Normal
สุขภาพดีกับ GE New Normal ค่ะ ในช่วงของ 101.75 วาไรตี้ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยพายัพ FM 101.75 MHz หรือว่า PayapRadio นะคะ ดิฉันอนุมาชัยเศรษฐ์ค่ะดำเนินรายการร่วมกับน้องๆนักศึกษาที่เรียนในรายวิชา GE นะคะ เพื่อที่จะเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในการดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงค่ะสำหรับในกลุ่มนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องที่แหมค่อนข้างจะเจ้าใหม่ก็ใหม่แต่ว่าไม่ใหม่ก็ไม่ใหม่นะแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะ น่าสนใจนะคะสำหรับวัยที่เรียกได้ว่าแหมเลือดลมพุ่งพล่านนะคะเพราะว่าน้องๆจะนำเสนอถึงเรื่องของ ยานะคะป้องกัน HIV นะคะซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการที่จะ ดูแลสุขภาพสำหรับผู้ที่อาจจะมีภาวะนะคะที่จะติดเชื้อ HIV หรือว่าอย่างไรก็ตามแต่เนี่ยค่ะก่อนที่จะมาฟังน้องๆเขาได้แนะนำนะคะ เรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพวันนี้ให้น้องเขาได้แนะนำตัวก่อนนะคะมีน้องสองท่านค่ะที่จะแนะนำตัวในช่วงแรกเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเป็นไทยสุวรรณการนักศึกษาชั้นปีที่1ครับ
และดิฉันนางสาวนงนภัส บุรธนัง นักศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะวิทยาลัยนานาชาติ สาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพค่ะ
ค่ะนะคะน้องๆจากนิเทศศาสตร์นะคะวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยพายัพค่ะ จะคุยถึงเรื่องของ ยาป้องกัน HIV และนี่ก็ค่อนข้างใหม่แล้วเนาะ สมัยที่ HIV มันเข้ามายุคแรกๆเนี่ย คือเราจะรู้เลยว่ามันไม่มียาแล้วไม่มีทางรักษาด้วยแล้วคนที่ป่วยด้วยโรคเนี่ยโอ้โหเสียชีวิตค่อนข้างจะเยอะมากเลยแต่ปัจจุบันนี้ด้วยความที่เนาะวิวัฒนาการทางการแพทย์มันก็ก้าวไกลยิ่งขึ้นก็เริ่มมีไวรัสมียามีอะไรที่จะพอช่วยทุเลานะคะจาก อาการของผู้ที่ติด HIV นะคะเดี๋ยวให้น้องๆเขาได้มาคุยให้เราฟังเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องของยาป้องกันโรค HIV นะคะ ทางเลือกในการป้องกันที่มีประสิทธิภาพนะคะ มีชื่อว่ายาเพปและยาเปปนะคะ นวัตกรรมทางการแพทย์สำหรับการป้องกัน HIV ที่ไม่ควรมองข้ามนะคะ การติดเชื้อ HIV ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ในประเทศไทยค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มหลักที่มีพฤติกรรมเสี่ยงเมื่อปี 2567 ที่ผ่านมาค่ะ นายแพทย์วีรวัฒน์มโนสุตนะคะ โฆษกกรมควบคุมโรคกล่าวว่าจากสถานการณ์ HIV ประเทศไทยในปี 2566 คาดว่ามีผู้ติดเชื้อ HIV จำนวน 570,000 คน และมีผู้ติดเชื้อ HIV ที่รู้สถานการณ์ติดเชื้อของตนเองจำนวน 5,520,000 คน เห็นได้ว่ามีผู้ติดเชื้อจำนวนไม่น้อยที่ยังไม่ทราบสถานการณ์ติดเชื้อของตนเองค่ะ รัฐจึงมุ่งเน้นให้ประชาชนเข้าถึงยาป้องกันทั้งก่อนและหลังสัมผัสเชื้อ HIV นะคะ ซึ่งมีชื่อว่ายาเพปกับยาเป๊ปนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญนะคะ แม้จะยังไม่สามารถป้องกันได้เต็ม 100% ค่ะ แต่ก็ช่วยให้ผู้มีความเสี่ยงสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคงมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ การแพร่ระบาดของเชื้อ HIV ไม่ได้ส่งผลต่อสุขภาพเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่ยังสะท้อนถึงปัญหาทางสังคม เช่น การถูกตีตราและเลือกปฏิบัติอีกด้วยค่ะ เพปหรือยาต้านไวรัสก่อนการสัมผัสเชื้อ HIV เป็นทางเลือกที่มีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันการติดเชื้อสำหรับผู้ที่ยังติดเชื้อ โดยต้องรับประทานยาอย่างสม่ำเสมอ และถูกวิธีในช่วงที่มีความเสี่ยงค่ะ ซึ่งสามารถลดโอกาสการติดเชื้อได้เกือบ 100% ค่ะ ปัจจุบันประเทศไทยแนะนำให้ใช้เพปแบบสำหรับทานนะคะ ทุกๆวันในทุกกลุ่มประชากรค่ะ และบางกลุ่มเช่นชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชายนะคะ นอกจากนี้มีเพปยาฉีดด้วยค่ะสำหรับคนที่ชอบทานยาทุกวัน สามารถใช้ได้ทุกเพศโดยไม่ต้องปรับขนาดยาตามเพศหรือน้ำหนักยาจะค่อยๆดูดซึมเข้าสู่ร่างกายแบบช้าๆ ตั้งแต่เริ่มฉีดและระดับยาจะค่อยๆเพิ่มในกระแสเลือดให้สูงสุดภายใน 7 วันค่ะ ช่วยในการยับยั้งการสร้างเอนไซม์ของ HIV ในร่างกายไม่ให้ตัวไวรัสเนี่ยนะคะ เพิ่มจำนวนและแพร่เชื้อค่ะ อีกทั้งตัวยายังคงมีในร่างกายได้นานถึง 52 สัปดาห์ค่ะ แม้เพปจะมีประสิทธิภาพสูงนะคะ ก็ยังมีผลข้างเคียงค่ะ อาการไม่พึงประสงค์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เป็นปกตินะคะ ก็คืออาการปวดบวมแดงค่ะ มีไข้แล้วก็มีผื่นค่ะ บริเวณตำแหน่งที่ฉีดยาปวดศีรษะค่ะ คลื่นไส้อาเจียน ฝันผิดปกติค่ะ แต่การฉีดก็ยังไม่สามารถแทนการใช้ถุงยางอนามัยได้ค่ะ เพราะว่า ยังมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆอยู่ด้วยค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางหนึ่งนะคะในการที่จะ ดูแลสุขภาพสำหรับผู้ที่ ติดเชื้อ HIV นะคะอย่างที่ดิฉันเคยคุยไปตอนช่วงต้น ว่าเมื่อก่อนนะคะ HIV เนี่ยแหมถ้าเป็นแล้วเนี่ยอัตราการเสียชีวิตสูงมากแต่ปัจจุบันเราพบว่าผู้ที่ติดเชื้อ HIV นะคะสามารถมีอายุยืนยาวนะบางทีอาจจะแบบยืนยาวมากกว่าคนที่ป่วยด้วยโรคอื่นๆด้วยซ้ำนะคะอันเนื่องมาจากวิวัฒนาการของยารุ่นใหม่ๆนะคะแล้ววันนี้น้องๆเขาก็ได้นำเสนอยา2ตัวนะคะยา PrEP ใช่ไหม PrEP กับ PEP นะคะ PrEP นี่สะกด P ตัวใหญ่นะคะแล้วก็ตัว R นะคะ PR แล้วก็ EP ตัวใหญ่นะคะส่วนยา PEP นะคะสะกดด้วย PEP ก็เป็น ชื่อเรียกง่ายๆนะคะของยาช่วยป้องกันโรค HIV นั่นเองค่ะในช่วงต่อไปนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันว่ายา PrEP นะคะเหมาะสำหรับ ใครบ้างนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับผม ยา PrEP เหมาะสำหรับคนดังต่อไปนี้ครับ คนที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ HIV เป็นระยะเวลานาน 3 เดือนครับ คนที่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้อื่น คนที่มีเพศสัมพันธ์กับคนที่มีเชื้อ HIV คนที่มีคู่นอนหลายคน กลุ่มชายรักชายครับ ข้อควรรู้ก่อนเริ่มใช้ PrEP จำเป็นต้องเข้ารับการตรวจสุขภาพเพื่อประเมินความพร้อมของร่างกาย โดยต้องตรวจหาเชื้อ HIV เพื่อยืนยันว่าไม่ได้ติดเชื้อมาก่อน รวมถึงตรวจสุขภาพเพิ่มเติม เช่นการทำงานของไต การตั้งครรภ์ การติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบี โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่น ประโยชน์ของการใช้ยา PrEP PrEP เป็นยาป้องกันการติดเชื้อ HIV ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด 99% โดยเฉพาะในกลุ่มที่มีความเสี่ยงการติดเชื้อ HIV จากการมีเพศสัมพันธ์ ในขณะที่ผู้ที่มีความเสี่ยงติดเชื้อ HIV จากการใช้เข็มฉีดยา จะสามารถป้องกันได้อย่างน้อย 74% ทั้งนี้ประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อ HIV มากน้อยนั้น ขึ้นอยู่กับการกินยาที่ต่อเนื่องและถูกต้องเหมาะสมตามที่แพทย์สั่งยาครับ
ค่ะนี่ก็คือเรื่องของยา PrEP นะคะซึ่งเป็นยาป้องกันการติดเชื้อ HIV คือต้องไม่เคยเป็นมาก่อนนะแล้วถึงจะแต่รู้สึกว่าไม่เคยเป็นแต่ฉันจะเสี่ยงหรือเปล่าเนี่ยฉันต้องเข้าไปอยู่ในดงของคน HIV กลัวนะคะ กลัวเสี่ยงว่าจะติดเชื้อ HIV ก็คือไป หาคุณหมอนะคะเพื่อที่จะประเมินแล้วก็ขอนะคะยา PrEP เนี่ยค่ะที่จะเป็นยาช่วยป้องกันการติดเชื้อ HIV นะคะเพื่อที่จะนะคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าจะช่วยป้องกันได้อย่างน้อยต้อง 74% ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะคะดังนั้นก็สำหรับใครที่กลัวว่าตัวเองจะเป็นกลุ่มเสี่ยงก็ไปป้องกันไว้ก่อนก็ดีค่ะเรื่องของสุขภาพดีกับ GE New Normal มาหลายต่อหลายรุ่นนะคะเพิ่งจะมากระจ่างถึงเรื่องของ ยา PrEP กับยา PEP นะคะตอนที่ได้ฟังน้องๆกลุ่มนี้นะคะได้พูดถึงนั่นเองนะคะว่ายา PrEP นะคะเป็นยาป้องกันนะคะ HIV ส่วนยา PEP นะคะเป็นยาต้านไวรัส HIV เมื่อกี้ช่วงแรกเรารู้จักยา PrEP ไปแล้วนะต่อไปเราจะมารู้จักยา PEP กันนะทำไมเขาไม่ตั้งชื่อมันแตกต่างกันหน่อยเนาะ PrEP PEP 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 แยกกันไม่ค่อยออกเลยพูดผิดพูดถูกนะยา PEP กับยาแป๊บอีกก็ได้กันเนาะ ค่ะยังมีน้องๆอีก2ท่านนะคะที่จะมาร่วมพูดคุยกันในกลุ่มของยา ป้องกันแล้วก็ยาต้าน HIV นะคะให้น้องได้แนะนำตัวก่อนค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับผมนายวริศนันท์คงคำเปาครับ
และดิฉันนางสาวมานายาสมุทรค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่1นะคะ พวกเรามาจากสาขานิเทศศาสตร์ค่ะ มหาวิทยาลัยพายัพ คณะวิทยาลัยนานาชาติค่ะ
ค่ะนะคะวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยพายัพนะคะสาขาวิชานิเทศศาสตร์ค่ะเมื่อกี้นี้เป็นยา PrEP เนาะพี่ก็มึนๆงงๆอะไร PrEP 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 ตอนนี้เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วสมองเริ่มจูนแล้ว PrEP คือยาป้องกันนะคะสำหรับผู้ที่อาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงว่าจะไปคลุกคลีกับผู้ที่มีเชื้อ HIV นะคะส่วนต่อไปเราจะมารู้จักยา PEP กันได้ไหม PEP นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะจะเป็นน้อง
วริศนันท์ครับน้องเชฟครับ
นะคะแนะนำนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับในช่วงแรกที่เรารู้จักไปเป็นยาเพรปนะครับตอนนี้เราจะมารู้จักกับยาเป๊ปนะครับ ยาเป๊ปนะครับเป็นยาป้องกันฉุกเฉินครับเป็นยาต้านฉุกเฉินครับโดยตัวยาครับจะมีส่วนประกอบของยาต้านไวรัสถึง3ชนิดเลยครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ารับประทานเข้าไปนะครับจะมี ส่วนน้อยครับที่จะพบผลข้างเคียงครับเช่นปวดหัวอาการคลื่นไส้มีผื่น ครับโดยยาเพปนะครับจะต้องทานต่อเนื่อง30วันครับหลังจากที่ เราได้รับ เชื้อมาซึ่งเรารู้สึกว่าเราได้รับเชื้อตรงนั้นมาภายในไม่เกิน72ชั่วโมงครับหรือประมาณ3วันครับ โดยหากมาไม่ทันใน72ชั่วโมงหรือ3วันนะครับการทานยาในเวลาดังกล่าวหลังจากนั้นครับจะทำให้ยานะครับไม่เกิดผลครับดังนั้นครับจึงควรที่จะ รับประทานยาให้เร็วที่สุดครับเพื่อที่จะป้องกันเชื้อไวรัส HIV ที่จะเกิดขึ้นป้องกันการติดเชื้อถึง80%ครับส่วนคนที่ควรจะได้รับยาเป๊ปนะครับยาเป๊ปนะครับหรือยาต้านไวรัสฉุกเฉินนะครับอย่าเข้าใจผิดครับเป็นยาต้านไวรัสฉุกเฉินนะครับที่ผู้ไม่ติดเชื้อไวรัส HIV ครับที่ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นติดเชื้อหรือไม่ครับ รวมถึงครับคนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อ HIV ครับเช่นคนที่มีเพศสัมพันธ์แล้วไม่ได้สวมถุงยางอนามัยหรือถุงยางอนามัยฉีกขาด หรือการใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้อื่นครับ หากไม่มั่นใจว่าเรานั้นได้รับเชื้อมาไหมเราควรที่จะรีบไปปรึกษาแพทย์โดยไวครับยาเป๊ปนะครับเหมาะสำหรับคนที่ มี เพศสัมพันธ์บ่อยๆครับ ทั้งเป็นคนที่ไม่รู้จักหรือเป็นคนรู้จักครับ เป็นยาที่เหมาะสำหรับบุคลากรทางแพทย์ที่ถูกเข็มที่ปนเปื้อนเชื้อ HIV ทิ่มครับ โดยประโยชน์ของยาเป๊ปครับก็คือเป็นยาที่ป้องกันฉุกเฉินครับ โดยจะเกิดจากเหตุไม่คาดคิดครับ เช่นการถูกล่วงละเมิดทางเพศครับ โดยมีข้อแม้ว่าต้องทานให้เร็วที่สุดครับภายใน 72 ชั่วโมงครับ โดยก่อนที่เราจะรับคำปรึกษาจากแพทย์ของยาเป๊ปนะครับ แพทย์นะครับจะซักประวัติเราครับว่า เราเคยเจอเหตุการณ์อะไรมา ผ่านเหตุการณ์อะไรมา และก็ตรวจสุขภาพครับ เพื่อตรวจหา เชื้อ HIV ครับ ตรวจไวรัสตับอักเสบ B การทำงานของตับและไตก่อนรับประทานยาครับ หากติดเชื้อ HIV อยู่แล้ว จะไม่สามารถใช้ยาได้ครับ แล้วก็หลังทานยาครบ 28 วันหรือ 30 วันครับ จะทำการตรวจหาเชื้อ HIV ซ้ำอีก 1 ครั้ง และหลังจากนั้นอีก 2 เดือนครับ และในช่วงนี้ควรงดบริจาคเลือด และก็ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งเมื่อมีเพศสัมพันธ์ด้วยครับ
แตกต่างกันนะคะระหว่างยา PrEP กับยา PEP เนาะ PrEP นี่คืออยู่ในกลุ่มเสี่ยงอะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแหละไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งจะแบบติด HIV หรือเปล่าก็คือไปขอรับยาไว้นะ PrEP นะคะส่วนยา PEP เนี่ยอาจจะเกิด อะไรก็ไม่รู้เหมือนเขาบอกบางทีก็มีคนโรคจิตเอาเข็มไปทิ่มทิ่มทิ่มเลยนะคนตามสถานีรถไฟฟ้านู่นนั่นนี่คืออันเนี้ยถ้าเราไม่รู้ว่าเอ๊ะถ้าโดนเข็มจิ้มมาเนี่ยจะเป็นเขาเอาเข็มเชื้อ HIV มาจิ้มหรือเปล่าเราก็ไปหาคุณหมอนะคะเพื่อที่จะขอรับยาเป๊ปนี้ได้ไหมคะเพปกับเป๊ปเนี่ย <laughs> ยาเป๊ปนี้ได้นะ จะมี2ลักษณะการใช้ที่แตกต่างกันนะคะ ทีนี้ในส่วนของการใช้ยา PrEP แล้วก็ยา PEP นะคะทั้ง2ชนิดเนี่ยก็จะมีผลข้างเคียงของการใช้ยาใช่ไหมคะค่ะซึ่งผลข้างเคียงเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวให้น้องเขาได้พูดถึงเรื่องผลข้างเคียงการใช้ยา PrEP แล้วก็ยา PEP เลยค่ะ
ค่ะ ผลข้างเคียงของการใช้ยา PrEP และ PEP นะคะ ระยะสั้นนะคะ จะมีอาการคลื่นไส้ค่ะ แต่ว่าจะสามารถหายได้เองนะคะ ภายใน 2-3 สัปดาห์แรกค่ะ หลังจากกินยา PrEP หรือ PEP นะคะ แนะนำนะคะให้กินยาระหว่างหรือหลังมื้ออาหารที่ไม่นานมากนักนะคะ จะช่วยลดอาการคลื่นไส้ได้นะคะ ในระดับหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีอาการปวดศีรษะค่ะ อาจเกิดขึ้นได้นะคะ เนื่องจากขณะนั้นนะคะ ร่างกายเราจะขาดน้ำนะคะ หรือพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ซึ่งระหว่างตรงนี้นะคะ เราจะสามารถกินยาพาราเซตามอลค่ะ เพื่อบรรเทาอาการได้นะคะ แต่ถ้ามีอาการรุนแรงค่ะ หรือมีอาการนานมากกว่า 2-3 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ควรรีบปรึกษาแพทย์นะคะ แล้วก็จะมีอาการท้องเสียค่ะ ซึ่งจะสามารถเกิดได้ในช่วงแรกนะคะ หลังจากรับยา PrEP หรือ PEP นะคะ แต่จะดีขึ้นนะคะ ภายใน 3-4 สัปดาห์ค่ะ หากอาการไม่ดีขึ้นนะคะ แนะนำจะให้ปรึกษาแพทย์ค่ะ เพื่อหาแนวทางการรักษาที่ถูกต้องนะคะ หรือหากกินยานะคะพร้อมมื้ออาหารจะช่วยลดโอกาสการท้องเสียได้ดีกว่ากินหลังมื้ออาหารนั่นเองค่ะ และผลข้างเคียงของการใช้ยา PrEP และ PEP ระยะยาวนะคะ จะสุขภาพตับค่ะ ถ้ากินยา PrEP นะคะ หรือ PEP มายาวนานมากนะคะ จะแสดงอาการทางผิวหนังค่ะ สีตาขาวเปลี่ยนเป็นสีเหลืองค่ะ ปัสสาวะจะสีเข้มขึ้น อุจจาระจะสีอ่อนค่ะ หรืออาจมีอาการเบื่ออาหารค่ะ สุขภาพไตค่ะ ถือว่าเป็นปัญหาที่พบได้น้อยนะคะ แต่จะสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ ซึ่งก่อนจ่ายยา PrEP หรือ PEP นะคะ แพทย์จะตรวจสุขภาพหรือค่าไตก่อนค่ะ แล้วก็จะสูญเสียมวลกระดูกนะคะ หรือโรคกระดูกพรุนยาค่ะ ยา PrEP และยา PEP นะคะ ต่างก็เป็นยาต้านติดเชื้อ HIV ค่ะ ที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งนอกจากจะต้องกินตามแพทย์สั่งนะคะ อย่างเคร่งครัด ก็ควรปฏิบัติตัวให้เหมาะสมค่ะ ไม่เพิ่มความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ HIV ขึ้นนะคะ เช่น สวมใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งค่ะ เมื่อมีเพศสัมพันธ์ ไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้อื่นค่ะ หมั่นตรวจร่างกายว่าแข็งแรงดีหรือไม่ ตรวจพบเชื้อเจอเชื้อ HIV หรือเปล่านะคะ ซึ่งควรเข้ารับการตรวจซ้ำทุกๆ 3 เดือนค่ะ ยาทั้งสองนี้นะคะ จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อ HIV ที่ไม่เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าใช้ถูกจังหวะและไม่มีการติดเชื้อมาก่อน ดังนั้นการรับรู้การเข้าใจนะคะ และเข้าถึงยาเหล่านี้ทันเวลา ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการลดความเสี่ยง และควบคุมการแพร่ระบาดเชื้อของ HIV ได้ค่ะ อย่างมีประสิทธิภาพเลย
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของยา PrEP แล้วก็ยา PEP นะคะซึ่งถือเป็นยาต้านการติดเชื้อ HIV นะคะที่มีประสิทธิภาพเลยอย่างที่น้องเขาบอกไปนะคะเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งตามแบบว่า <laughs> ความเข้าใจนะที่ฟังน้องๆเขาพูดนะยา PrEP เนี่ยเป็นยาที่ป้องกันนะคะสำหรับคนที่อาจจะอยู่ในกลุ่มผู้ที่เสี่ยงว่าอาจจะติดเชื้อได้นะคะส่วนยา PEP น่ะคือก็เป็นยาจะบอกว่าป้องกันหรือว่ายาต้านในแบบฉุกเฉินคือถ้าเสี่ยงว่าจะแบบเอ๊ะจะติดเชื้อ HIV หรือเปล่าคือได้มีพฤติกรรมมีอะไรกิจกรรมอะไรไปแล้วนะ แล้วเสี่ยงนะคะก็ต้องไปรับยาเป๊ปเนี่ยนะคะซึ่งถึงแม้ว่ายาจะดีสักแค่ไหนก็ตามนะคะแต่ก็มีผลข้างเคียงของการใช้ยานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลในระยะยาวทั้งต่อตับต่อไตรวมถึงกระดูกด้วยดังนั้นค่ะคุณผู้ฟังค่ะทางที่ดี ที่สุดนะคะก็คือป้องกันตัวเองนะคะให้ห่างไกลจาก HIV จะดีกว่านะคะไม่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆนะคะสวมใส่ถุงยางอนามัยเมื่อมีเพศสัมพันธ์นะคะไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้อื่นนะคะอันนี้ก็จะเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดนะสำหรับ HIV ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆกลุ่มนี้มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้ค่อนข้างจะทันสมัยเลย สำหรับดิฉันเองแล้วก็สำหรับคุณผู้ฟังอีกหลายๆท่านเรื่องของยา PrEP แล้วก็ยา PEP ซึ่งเป็นยาต้านไวรัส HIV นั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคะ เรื่องราวความรู้ที่นำมาพูดคุยกันนะคะในช่วงของสุขภาพดีกับ GE New Normal นะคะสามารถที่จะติดตามรับฟังย้อนหลังได้นะคะทาง YouTube ของ PayapRadio ค่ะ PayapRadio นะคะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ไปที่ playlist นะคะใน YouTube นะคะก็จะเจอสุขภาพดีกับ GE New Normal มีทุกเรื่องทุกราวที่น้องๆได้นำมาพูดคุยในรายการที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะคะติดตามรับฟังได้ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ GE New Normal.